สวัสดีครับ พบกับครูพิมดในเพจ CapMod Tutor แล้วก็ช่อง YouTube CapMod Channel นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการมาเฉลยนะครับ ตอบข้อซักถามนะครับ เพราะว่า จากที่พี่ได้สอนวิชากฎหมายนะครับ จริงๆก็ถือว่าเป็นมือใหม่นะครับ เพราะว่าพี่เป็นสายวิศวะสายคำนวณนะครับ สอน ไอ ที แล้วก็สอนคณิตนะครับ แต่ก็ลองมาจับวิชาแบบ ใช้ตัวเองมาเป็นเหมือนกับลักษณะที่เป็นคนเรียนรู้ใหม่ แล้วก็พาน้องๆทำข้อสอบอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า สรุปท้ายสุดแล้วเนี่ยการวิชาการหาวิชาความรู้เนี่ยมันก็หาได้โดยทั่วไปเนาะขึ้นอยู่กับเราว่าจะใส่ใจหามันขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับสำหรับข้อนี้นะครับอ่าเป็นการถามว่านะครับอ่า กี่ปีนะครับถึงจะเป็นบุคคลสาบสูญนะครับอันนี้ในกรณีธรรมดานะครับอ่า ในลักษณะนี้นะครับพี่ไปหาข้อมูลมานะครับตอนแรกเนี่ยก็สับสนนะเพราะว่าบางบางตำราบางเล่มก็บอกว่าเจ็ดปีนะครับปกติเจ็ดปีถ้ามีภาวะสงครามหรือว่าเรืออับปางสามปีพี่อ่านมาแบบนั้นนะครับพอดีอ่าทีนี้เห็นน้องๆตอบมาห้าปีเนี่ย พี่ก็เลยเฮ้ยงั้นเราต้องหาข้อมูลใหม่แล้วนะครับ ทีนี้พี่ก็เลยหาข้อมูลมาตลอดระยะเวลาหนึ่งวันนะครับสรุปท้ายสุดเลยนะครับ เฉลยแบบเป๊ะๆเลยนะครับเพราะว่าหาข้อมูลมา reference กันนี้แบบหักล้างกันพอสมควรนะครับท้ายสุดเนี่ยเราจะได้ข้อสรุปก็คือนะครับตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหกสิบเอ็ดนะครับ ถ้าเป็นบุคคลหายสาบสูญโดยวิธีธรรมชาติหรือปกตินะครับจะอยู่ที่ห้าปีนะครับ แต่ถ้าหากเป็นภาวะสงครามนะครับนับตั้งแต่วันสิ้นสุดสงครามหรือการเดินทางแบบมีเรืออับปางอะไรเงี้ยนะครับเราจะนับเป็นระยะเวลาสองปีนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะครับไหนก็ตอบข้อซักถามน้องประมาณนี้เนาะนะครับแสดงว่าข้อนี้ก็เฉลยนะครับเป็นห้าปีเนาะนะครับโอเคนะครับหลายคนจะได้คลายข้อข้องใจเนาะนะครับก็อันนี้ก็ไปหาข้อมูลมาแบบ reference ที่แบบเป๊ะๆแล้วนะครับโอเคเนาะตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตราหกสิบเอ็ดนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณพิมดด้วยนะครับสวัสดีครับ